สวัสดีค่ะช่องกะปีชาแนลเด้อค่ะมื้อนี้เข้ามา,าป,ป่าเพื่อมาขอ,อาน้ำค่ะแล้วก็เห็นต้นไม้สวยๆก็เลยมาก็เลยถ่ายเพื่อสิเอาไปให้อ่ท่านผู้ชมและเอฟซีเดอะเมืองกันเนาะ ดอกไม้นี้งาหลายอันนี้เป็นไม้ไม่ใบไม่ใบค่ะสวยค่ะอันนี้คือต้นโกศลน,นะคะอันนี้แมนสาวหน่อยปะแปงบ่ปากจำาบ่ได้คิดว่าน่าจะแมนด้ค่ะเขียวเขียวเหลืองเหลือนี่น่าจะเป็นสาวหน่อยปะแปงค่ะถามว่าแมนเัื่อใดก็ ขอโทษเด้อ,ดอ,อค่ะด้ืมปาก็ะบ่ได้อยู่กับพันธุ์ใหม่นี่โดนแล้วเพราะว่าเออจังใดล่ะค่ะด้วยหลายสิ่งหลายอย่างบุพรอมที่ัยได้ดูแลจังสี่นะคะบุพอรอมที่ัยได้ไปอยู่สม,มุดปากาาโดนก็ ่มีโอกาสได้อยู่กับจังสี่ป่าเป็นปูดูแต่ในครัวดูตาหลังบ้านขันแม่นังกัดแจ๋วขันเบากันอีกภาษาหนึ่งก็เป็นแจ๋วป่าเป็นขุบปุปกตามโรงแรมตามของอาหารสวนอาหารป่าอยู่มาหมดค่ะสนามกอลจังสี่ป่าก็อยู่ ดูมาเหมดแล้วนี่มะพร้าวใหม่นี่สวยงามมาค่ะต้นผสมปักกระยาได้ mm hmm. เอาไปปลูกยูบานปลาพืชกันสวยค่ะสวยต่ที่นี่กันี่ต้นกับเ็น,นีต้นเข็มแต่นี้ยเมื่อเท่านด้ออกดอกค่ะต้นเข็มเมื่อท่านี้ออน,น,น,นี่ต้นอิงปากบุง้ง เป็นกล้วยใบโชว์ใบค่ะสวยมากสวยมากโชว์ใบนี่งามค่ะงามพันหอยใบเป็นแถวสวยค่ะสวยเพันหอยใบเป็นแถวงามค่ะงามสีมว่วงออกม่วงมว่วงค่ะนี่ปลากระบอนจัดซื้อดอก ปากกันอยู่ว่ะเพิ่นงาม